คนที่เคยเป็นคนดี มีชื่อเสียงที่ดีในสังคม ก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนชั่ว คนเลวได้ คนที่เคยทำความเลว มีประวัติที่ไม่ดี เป็นคนไม่ดีมาก่อน ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีได้ เมื่อ คนแก่ ตกงาน ผู้ชายแก่ตกงาน ไม่มีรายได้ ต้องอาศัยญาติพี่น้อง อาศัยลูก มีหนี้ธนาคาร ตัดสินใจขโมยเงินของ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ทำไมคนดีๆถึงเปลี่ยนเป็นคนเลวได้ คำถามนี้สะท้อนถึง แรงกดดันทางจิตใจและศักดิ์ศรีของคนผู้นั้น ถ้าให้พูดตรงๆ ผู้ชายแก่ตกงานไม่มีรายได้ ต้องพึ่งพาญาติพี่น้องและเป็นหนี้ธนาคาร ถึงขนาดขโมยของญาติพี่น้องไปขาย อาจจะ ประเมินได้ว่ามีความกดดันสูงทางด้านจิตวิทยา ก็เป็นการรวมกันของความเครียด ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจจิตใจและศักดิ์ศรี แยกออกเป็นประเด็นต่างๆ ได้คือ 1 ความจนและความสิ้นหวัง เมื่อไม่มีรายได้ ไม่มีทางออก หนี้สินก็กดดัน เขาจะอยู่ในสภาวะสู้หรือหนี Fight or fight fighting ของสมอง เหตุผลเนี้ยมันเป็นตัวทำให้ศีลธรรมลดลงได้ คนดีๆ ไม่กิน เนื้อสัตว์ เป็นมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์มาหลายปี แต่ก็สามารถก่อคดียักยอกทรัพย์สินของบริษัทได้ เหตุผลของศีลธรรมลดลงมาจากความกดดันหนี้สิน มันก็เหมือนในหนังนั่นแหละ เป็นคนดี แต่เดือดร้อนเรื่องเงินก็เป็นโจรได้ เสมือนกับว่าสมองจะถูกสั่งให้เลือกว่าตัวเองจะต้องรอดหรือคนอื่นจะต้องเจ็บ วันนี้เราต้องรอดก่อน เพราะฉะนั้นการขโมยของจึงเป็นทางออก มันไม่ใช่ทางรอด ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง แต่ว่าการขโมยของจึงเป็นวิธีรอดในวันนี้ ศักดิ์ศรีที่ถูกทำลาย ผู้ชายสูงวัยบางคน เคยเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนหารายได้ เมื่อแก่ตัวลงหรือตกงานหมดรายได้ เขาจะรู้สึกด้อยค่าและถูกลดเกียรติ โดยเฉพาะเมื่อต้องขอหยิบยืมเงินจากคนรู้จัก การขโมยของจึงเป็นทางออก เป็นการเอาคืนอย่างเงียบๆ เพื่อฟื้นศักดิ์ศรีในใจตนเอง แม้มันจะผิดทาง ความอิจฉาริษยา การรู้สึกไม่ยุติธรรม เมื่อเขารู้สึกว่าญาติคนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่า ญาติคนนี้รวย มีทรัพย์สินเงินทอง มีมรดก แต่เขาเนี่ยตกต่ำลำบาก เขารู้สึกว่าสมควรแล้วที่ฉันจะเอาคืนบ้าง จิตใจที่แปรปรวน ส่งผลให้มีปัญหาเข้ามา ความชอบธรรม การเอาคืน ความไม่ยุติธรรมของตัวเอง รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ความเคยชินหรือหลงผิดจากความโลภ บางคนเริ่มขโมยครั้งหนึ่งแล้วรอดไม่ถูกจับ ก็เกิดความเคยชิน เมื่อเคยทำผิดแล้วไม่สามารถมีใครเอาผิดได้ เคยทำความผิดแล้วรอด ตำรวจไม่มาจับ ก็เกิดความเคยชินทำผิดอีก และถ้าขาดศีลธรรมคอยยับยั้งชั่งใจ ความโลภก็จะครอบงำ การขโมยจึงกลายเป็นทางออกและเป็นความอยากได้ ปัญหาสุขภาพจิตในวัยชรา ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยจะมีสภาวะฮอร์โมนเสื่อมถอย ภาวะสมองเสื่อม โรคซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว การตัดสินใจขโมยของเนี่ยมันก็เหมือนทำให้รู้สึกตื่นเต้น และอาจจะไม่เข้าใจผลของการกระทำนั้นอย่างดีพอ สภาพสังคมและความสัมพันธ์ในครอบครัว เมื่อเขารู้สึกโดดเดี่ยว ถูกทิ้ง และไม่มีใครให้ความเคารพ การลงมือขโมยทรัพย์สินของญาติพี่น้องหรือเป็นสายโจรเนี่ย เป็นการแสดงออกเพื่อเรียกร้องความสนใจ และระบายความโกรธในใจ สรุปเขาไม่ได้ขโมยเพราะอยากเป็นโจร แต่เพราะชีวิตผลักดันให้เขาอยู่ในมุมที่หมดศักดิ์ศรีไม่มีทางออกและไม่มีใครเข้าใจ คิดยังไงกับคนแบบนี้ จะรับมือยังไงกับคนแบบนี้ เป็นคำถามที่ว่าคุณต้องตัดสินใจเองว่าจะใช้กฎหมาย หรือจะใช้วิธีการเจรจา หรืออาจจะมีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจ แต่ให้จำเอาไว้ว่าคนที่มันเป็นโจรน่ะ ครั้งหนึ่งเป็นโจรครั้งหนึ่งมันก็เป็นโจรตลอดชีวิต เป็นฆาตกรแค่ครั้งหนึ่งมันก็เป็นฆาตกรตลอดชีวิต แต่ให้จำไว้ว่าก็อย่างที่บอกในต้นคลิปว่าคนเลว เขาสามารถเปลี่ยนเป็นคนดีได้นะ คนที่เคยเป็นคนดี เรียนจบมหาลัย มีหน้าที่การงานที่ดี ก็อาจจะเป็นคนเลวในอนาคตได้ไปก่อคดี คนที่มีลูกมีเมีย มีครอบครัวที่ดี เรียนจบมหาลัย มีงานมีการทำที่ดี ก็ก่อเหตุฆ่าลูกฆ่าเมียมาแล้ว เพราะปัญหากดดันเรื่องหนี้สิน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ